โอเคนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับช่อง Jee Channel นะครับ คลิปนี้พามาดูชายชลนะครับ ก็เป็นชายชลแยกหน่อนะครับ ตอนนี้แยกหน่อเนาะเป็นชายชลแยกหน่อนะครับ แล้วก็อยู่ในกระถางประมาณสองเดือนนะครับสองเดือนแล้วเนาะ ตอนนี้ใบนะครับ ป้ายทุกใบเลยนะครับ ใบแรกนะครับ ใบแรกนะครับ ยังไม่ป้ายเนาะ แต่ว่าใบหลังๆเนาะที่โผล่มานะครับ ใบหลังๆโผล่มาเนาะ ป้ายทุกใบเลยนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ ล่าสุดก็ได้หลอดใหม่นะครับ ขึ้นมาหนึ่งหลอดนะครับ นี่ครับ แดงเลยเนาะแดงมาตั้งแต่อยู่ในท้องนะครับ โอเคนะ วันนี้ก็เอามาอาบแดดนะครับ อาบอาบแดดเช้าทุกวันเนาะ เลี้ยงด้วยแดดเช้านะครับ ถึงสิบนาฬิกานะครับ ตอนเช้าถึงสิบนาฬิกาเนาะ ก็ด้านล่างกระถางก็มีน้ำนะครับ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเรื่อยนะครับ ก็เอามาชมนะครับ เอามาชมกันนะครับ แลกเปลี่ยนกันชมนะครับ ใครที่เลี้ยงชายชลนะครับ และก็ป้ายดีๆนะครับ ป้ายสวยๆนะครับ หรืออย่างไรก็สามารถที่จะมาให้ความรู้นะครับ แสดงความคิดเห็นนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เนาะ สำหรับตอนนี้ก็เลี้ยงแดดเช้านะครับ แดดเช้าจนถึงประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ นะครับ ใบแรกๆอาจจะยังไม่ป้ายนะครับ แต่หลังๆนะครับ ที่ออกใบมานะครับ ป้ายทุกใบนะครับ ดูครับ ก็แลกเปลี่ยนกันชมนะครับ ใครที่มีชายชลก็สามารถคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ ประมาณสองเดือนนะครับ ประมาณสองเดือนแล้วนะครับ เป็นไม้แยกหน่อครับ คลิปนี้สวัสดีครับ